สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องนะคะ วันนี้รัฐก็จะดีใจมากเลยนะคะ วันนี้เราก็เนี่ยค่ะ เห็ดของเรานะคะ ออกเป็นช่อให้เราแบบว่าใหญ่มากเลยนะคะ มี1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอกเลยค่ะ ช่อนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นการเก็บกินรอบที่4ของเราแล้วนะคะ โดยที่เรามี หัวเชื้อก้อนเห็ดแค่1ก้อนนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะปลูกแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเอาใส่กระถางเนาะ กระถางเราก็จะรองถุงพลาสติกนิดนึงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นผ้าเอาไว้ พรมน้ำแล้วก็เอาหุ้มเขาไว้นะคะ ให้เขาเกิดความชุ่มชื้นเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เราเก็บกินรอบที่4แล้วนะคะเพื่อนๆ ซึ่ง รอบนี้ก็จะสวยนะคะ ซึ่งตอนรอบที่3จะให้เราแค่2ดอกเนาะ อันนี้ช่อหนึ่งเนี่ยค่ะ ให้เราได้ตั้ง5ดอกเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นถึงความสมบูรณ์นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะได้เอามาทำนึ่ง ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมีเมนูนึ่ง เราจะนึ่งใส่ปลาทูเนาะ เนี่ยค่ะ สวยๆนะคะเพื่อนๆ ดีใจมากเลย รอบนี้ออกครั้งที่4แล้วค่ะ เห็นไหมคะ เห็ดเราก็เพาะได้นะคะ ลองเพื่อนๆ ถ้าอยากลองทำได้ก็ลองมีสัก10ก้อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ปลูกเพาะเขาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้กินเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ของรัฐรอบที่4แล้วนะคะ เขาก็จะออกมาให้เราเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้คือผ่านไปจากรอบที่แล้วที่เราเก็บเพียง1อาทิตย์นะคะ เพื่อนๆ 1อาทิตย์เขาก็จะออกดอกใหม่ให้เราแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเพาะเห็ดทานเองหลังห้องนะคะ ซึ่งก็รัฐก็จะปลูกผักหลังห้องของเราเนาะในพื้นที่ ระเบียงเล็กๆ โดยจะปลูกจากขวด พลาสติกหรือว่ากระถางเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่เนาะ แล้วก็เอาไว้ที่ระเบียงนะคะ เนี่ย อันนี้เราก็จะไว้ที่หลังห้องนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่เอาวางเห็ดไว้เนาะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ วันนี้ก็จะดีใจเป็นพิเศษเนาะ เนี่ยค่ะ เห็ดเราก็จะสวยๆ เพื่อนๆลองทำตามได้แบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรัฐก็จะพาเพื่อนๆเด็ดแล้วก็ พา รดน้ำเห็ดไปด้วยกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาเด็ดกันเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมา วันนี้ก็จะรู้สึก ก็คือมันเป็นครั้งที่4แล้วเนาะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เขาก็ยังอยู่กับเราได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะรู้สึกดีใจเป็นพิเศษนะคะ วันนี้ก็จะรู้สึกตื่นเต้นกับการทำคลิป เพาะเห็ด กินหลังห้องของเรานะคะ ซึ่งเก็บรอบที่4แล้วนี่ค่ะ เราก็เอาออกแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ สวยมากนะคะเนี่ยค่ะ เป็นการเพาะเห็ดทานเองที่ประสบผลสำเร็จเนาะเนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สวยๆนะคะเนี่ยค่ะ ขั้วเขาก็ตรงนี้ก็สวยๆนะคะ เพื่อนๆจะเอาไปทำเมนูได้หลายๆอย่างนี้เราไปใส่ต้มยำได้หรือว่าเพื่อนๆก็จะผัดได้หลายๆช่อก็ช่อดอกก็เพื่อนๆเอาผัดกะเพราเห็ดได้นะคะซึ่งกะเพราหลังห้องของเราก็มีเนาะแต่ว่าอันนี้เขาน้อยไปเราก็เลยจะเอาแค่นึ่งใส่เฉยๆนะคะ แล้วก็ ถ้ามีต้มยำเงี้ยต้มยำปลาทูเราก็ใส่ได้นะคะเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆเห็นมากเลยนะคะ เป็นการเพาะเห็ดแบบง่ายๆปลอดสารพิษนะคะเนี่ยค่ะพอเราซื้อหัวเชื้อเห็ดมา1ก้อนเนาะแต่นี้เราก็จะได้มาจากพี่ผิงอันนะคะก็ขอบคุณพี่ผิงอันมากๆเลยนะคะที่ทำให้ Raat ได้มี เห็ดทานแล้วก็ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่าเป็นการเพาะเห็ดแบบง่ายๆเราก็สามารถทำได้ซึ่ง เราก็ได้กินหลายรุ่นนะคะก็แต่ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วได้กินแค่รุ่น2รุ่นเดี๋ยวเพื่อนๆลองทำตาม Raat ได้เลยนะคะคลิปเห็ด Raat ก็จะมี เรื่อยๆลงไปเนาะก็นี่ค่ะเดี๋ยว Raat ก็จะเอารวมคลิปเก่าๆมาไว้เพื่อนๆด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นงานอดิเรกที่เรามีความสุขนะคะเหมือนอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นเขาโตเราเห็นเขาออกช่อดอกทีละนิดทีละนิดแล้วใหญ่ได้เก็บแบบนี้ค่ะเราก็จะมีความสุขความภูมิใจมากนะคะเนี่ยค่ะ ซึ่ง เราหยุดยาวเราไม่อยู่เขาก็ยังอยู่กับเรานะคะเช่นเรากลับบ้านตอนปีใหม่4วันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้เหี่ยวไม่ได้ตายนะคะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มไว้ก่อนไปเนาะเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะให้เราได้รุ่นที่4ซึ่งก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในการเพาะเห็ดหลังห้องของ Raat มากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะเพาะแบบมีความสุขเนาะเราก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้เพาะไปขำๆแล้วเขาก็ออกให้เราเราก็จะขำๆแล้วก็มีความสุขมากค่ะวันนี้ก็จะเป็นรู้สึกประทับใจมากอีกวันหนึ่งนะคะเพราะว่าเห็ดสวยมากค่ะวันนี้รอบที่แล้วออกแค่2ดอกก็ไม่ค่อยแบบ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปยาวๆนะคะทำคลิปสั้นๆเนาะแต่รอบนี้เขาออกเป็นช่อเลยอะค่ะเราก็เลยดีใจนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปดูต้นกะเพรานิดหนึ่งเนาะที่เราจะเสนอเมนูก็คือกะเพราเห็ดได้แต่เราวันนี้เราไม่ได้ผัดให้ดูนะคะเพราะว่าเรามีแค่นี้เนาะมันก็จะเหี่ยวเล็กๆเราก็เดี๋ยวแต่เราก็จะบอกเมนูว่าเพื่อนๆก็เอาไปทำกะเพราเห็ดได้นะคะ เดี๋ยว Raat พาไปดูกะเพราแดงนิดนึงเนาะของ Raat ซึ่งจะเป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกันนะคะถ้าเพื่อนๆเอามาใช้ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปรดน้ำ ช่อ ก้อนของก้อนเห็ดก้อนนี้นะคะไปดูต้นกะเพราแดงกันเลยค่ะ อันนี้นะคะที่เมนูที่รัฐแนะนำก็คือผัดเห็ดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราเห็ดเนาะเนี่ยค่ะ หรือเห็ดผัดกะเพรากะเพราเห็ดหรือเพื่อนๆจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเอาผัดเห็ดใส่ไข่ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นกะเพราแดงที่รัฐปลูกนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะออก ยอดสวยงามนะคะ อันนี้เราเพิ่งย้ายลงเอามาแขวนไว้ในกระถางขวดน้ำ6ลิตรเนาะจากเดิมเราใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะคะ แล้วเราก็ตัดก้นเพื่อให้เขารากเขาเปิดแล้วเราก็ใส่ดินเพิ่มลงไปให้เขาใหญ่ขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ ของรัฐก็จะแขวนไว้ง่ายๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆยอดเยอะเลยค่ะกะเพราเราเนี่ยค่ะ เมนูที่เราจะทำกันนะคะเนี่ยค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจนี่เห็นไหมคะเห็ด ผัดกะเพราได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็อันนี้ก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูเพิ่มเนาะว่า เราปลูกผักอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเอามาใช้ทำกับข้าวได้แล้วก็ปลูกเล่นๆอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขในการปลูกผักเพื่อนๆลองปลูกตามได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราให้ดูกะเพราแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาไป รดน้ำ ก้อนเห็ดของเรานะคะว่ารัดเพาะแบบไหนมันถึงออกผลให้เราได้แบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่ดูอยู่มีก้อนเห็ดส่งมาให้รัดเพาะได้นะคะรัดรับได้ประมาณ10ก้อน <laughs> เพราะว่าพื้นที่เราไม่ค่อยเยอะเนาะเราก็จะเอามา ทำให้อย่างเงี้ยค่ะน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใครมีเชื้อเห็ดก็ส่งมาให้รัดได้นะคะ เนี่ยค่ะ รัดก็จะทดลองปลูกให้นะคะ อันนี้อีกนะคะถ้าเราจะทำต้มยำเห็ดเราก็สามารถเนี่ยค่ะผักหลังห้องของรัฐก็จะมีหัวหอมต้นหอมด้วยนะคะเพื่อนๆก็สามารถเด็ดไปใส่แบบสดๆเลยนะคะก็จะเป็นการสร้างความสุขให้เพื่อนๆอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่มีความเครียดหรือว่า วุ่นวายเพื่อนๆลองหากระถางที่เหลือ หัวหอมที่เหลือแบบนี้ค่ะลองมาปลูกเนาะแล้วเราก็จะมีความสุขจากการปลูกผักจริงๆนะคะเราเห็นการเขาโตรอคอยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความสุขมากๆนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถ้าเราทำต้มยำเห็ดเนาะก็จะมีอุปกรณ์ใส่นะคะเดี๋ยวก็จะพาไปรดน้ำเห็ดกันเลยค่ะ อันนี้จะให้ดูสภาพก้อนเห็ดที่เราตัดแล้วนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะมีใยหัวเชื้ออยู่ข้างในเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะซึ่งเราก็จะรดน้ำ ให้ชุ่มแล้วก็ด้วย ลดลงไปตรงก้อนเห็ดเลยแล้วก็ ผ้าพวกนี้เราก็ลดให้เขาชุ่มเนาะเปิดแล้วก็จะเปิดง่ายๆเปิดก๊อกน้ำใส่ลดลงไปเลยนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆทำแบบง่ายๆค่ะไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรเนาะเราลองปลูกหลังห้องของเราอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะเอาลงมาใน ซิงค์แล้วนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะพาเพื่อนๆรดน้ำไปด้วยกันเลยนะคะเห็นไหมคะ แรกๆเราลดอันนี้ก่อนนะคะ เราเปิดน้ำ เนี่ยค่ะ เราก็ลดลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ พอให้ผ้าเขาชุ่มเนาะ ผ้าเขาแห้งเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ คือแล้วก็เพาะแบบง่ายๆนะคะ ไม่ค่อยซีเรียส อย่างนี้แล้วก็ไปเอาลดตรงขั้วเขานิดนึงนะคะ ขั้วเชื้อเห็ดแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ได้แล้วนะคะ เขาก็จะอุ้มน้ำแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็เนี่ยค่ะ ในกระถางที่เราใส่ถุงพลาสติก เดี๋ยวเราก็จะคว่ำน้ำออกนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราจะให้ผ้าเขาชุ่มน้ำแล้วก็อุ้มน้ำเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะ เทน้ำออกให้หมดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถลด3 วันครั้งได้อย่างเงี้ยค่ะ คือเราเพาะกินเองเราไม่ต้องซีเรียสเห็นไหมคะ เขาก็จะได้ก้อนเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราลดน้ำเราสามารถออกให้เราได้อีกเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นการเพาะเห็ดแบบง่ายๆฉบับหลังห้องของรัฐนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะเอาผ้ามาหุ้มไว้ให้เขาแบบนี้ แล้วก็ไปวางไว้ในถังอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะห่อให้เขาเหมือนเป็นเด็กเนาะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอเก็บรุ่นที่5นะคะ เพราะรุ่นที่4เราก็เก็บถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอเก็บรุ่นที่5เพื่อเนี่ยค่ะ ให้เราได้กินแบบนี้อีกเนาะ เผื่อเขาออกให้เรา6ดอก อันนี้ช่อหนึ่งเขาให้5นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ ของการที่เรามีอะไรทำเล็กๆน้อยๆหลังห้องของเราเนาะ หลังจากงานที่เรา เลิกงานประจำมาหรือว่าเสาร์อาทิตย์ที่เรามีเวลาว่างเราก็ทำงานสิ่งที่เรารักนะคะ ก็ค่อยๆทำ ซึ่งเป็นที่มาของ การทำช่องของรัฐก็ จน ทำให้มีการสร้างรายได้ได้ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคอมเมนต์ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกการติดตาม บางทีเราก็ทำคลิปยังไม่ค่อยเก่งก็ เสนอแนะแนวทางกันได้นะคะ หรือว่าบางทีเสียงจะไม่ค่อยชัด หรือว่าเสียงจะไม่ค่อยดีก็ขออภัยเพื่อนๆมาด้วยนะคะ เพราะบางทีเราแบบไม่ค่อยสบายแต่เราก็อยากทำคลิป ก็อาจจะมีเสียงไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่าบางทีเราก็จะอยู่หลังห้องก็จะได้ยินเสียงเดาะบอลของลูกบาส ก็จะมีเสียงแทรกก็ขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่เราก็จะมีความสุขที่เราได้แบ่งปัน ได้ทำคลิป ได้ พูดคุยกับเพื่อนๆ ได้อ่านคอมเมนต์ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ก็ Thank you everyone for coming my channel. This mushroom is big, can eat four times. It's okay. Have a nice day. Have garden back room little bit in apartment for grow vegetable little bit and this. ก็ขอบคุณมากๆนะคะ Thank you very much for support me. Thank you very much for join membership and for subscribe, for like, for comment. Thank you very much. See you again next time. Bye bye. คลิปนี้ก็จะพูดยาวหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิป เพราะว่าเห็ดเราจะตื่นเต้นมากวันนี้เราได้กินสี่รอบ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ เดี๋ยวก็จะขอตัวไปเก็บเห็ดเนาะ เอาก้อนเห็ดไปเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีรอลุ้นว่ารุ่นที่ 5 เราจะได้กินกันหรือเปล่านะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ Have a nice day. See you again next time. Bye bye. Good luck, lovely friend. Bye bye.